สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องเตยเต้ยลำเพลินโชว์ Official นะคะ โอ้ยขออนุญาตเบาคำแบบ
มึงตอบกับกูไหมอีเด
บ่แห้งเด้อค่ะ อะ
อย่ามา
อะ
แอปเป็น
อะอหย่างก่อน โอ้ย ยังเสียงยังเจ็บคอ โอ้ย จะพักกันเฮ็ดหยัง มาถึงงานเดี๋ยวนี้นะคะ ก็เวทีก็เริ่มตั้งแล้วนะคะ เบื้องหลังก็คือ ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว นี่ มาถึงแล้วนะคะ นี่แผนก เสียบคงเสียบคนก็ทำงาน เบิ่งบรรยากาศใต้ล็อก โอ้ย แต่ละคน รอเขาไม่ให้ตื่นนะ
แซ่บปะละเอื้อย
เมื่อกี้นี้ฉันนะมาเรียกใช่ไหมดิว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 
ดิวอยู่ใส่ค่ะ
เอา จนไอ้คิมบอกว่าบ่แม่นดิวครูพึ่ง นอนนะคะ นอนอยู่ใต้ล็อก
ดักยังยังบางอย่างได้สกปรก หลายเปิด
อีหลีสะโพก
อะไร
ใส่สะโพกสามสี่โต
ไม่ได้ใส่เลิศ บ้านที่ใส่บริ
พูน
แซ่บ
ไปกลับเป็นกิโลอ่ะ
อาบสองห้องข้างหน้านี้ยี่สิบบาท อาบห้องนี้สิบบาท ข้างบ้านน่ะ เลือกเอา หรือจะไปอาบฟรีก็เดินไปวัดนู่น
โอ้ยเสียงดัง
กะไก่แน่อยู่ก็ยอมรับว่าไกลอยู่ ไอ้แม็กได้สิพาหมู่ไป แม่นว่าแม็กนี่
สังขารตอนนี้บัตเทืองอะค่ะ
สังขารบ่พอ <laughs> แต่ละคน
เต้นตามกันหลายเปิด
เป็นหวัดค่ะ พี่น้องขอโทษขออภัยในความแบบเสียงหงเสียงแหบจักหน่อย หวัดมา ไอว่าสั่นน่ะจนเจ็บคิงเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ กลางตรงกลางเต็นท์ ทางเข้าทางออกทางไหนล่ะบัดนี้ มันต้องตากพึ่งจักหน่อยเนาะ เปียก โอ้ย เอาเอานี่เอาเอาเอา
พี่น้อง
เอาคือบ่มีแฮงบัดนี้เอา
เมีย
หนึ่งสองสามอืด
เมื่อคืนแล้วพี่น้องของยี่สลา
มันติดหรือเปล่า ติดหยังหรือเปล่า สู้เขาเด้อเพยเอ้ยเออมันติดหยังหรือเปล่าเสียง
เมียคือ ไม่ตายเลยเรียกมา
<laughs>
พี่น้องมันคือขึ้นมาได้วันนี้
มันติดหยังหรือเปล่า
เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง
ล็อกเหรอ อันนี้เต้นผู้ใดนี่
ไอ้ทอบ
อ๋อ เต้นให้ชอบ เออ มันอันนี้เนาะ อ๋อนี่การเต้นแล้วเราบอยเจ้ เรียบร้อยแล้ว
ของเราบ่มีแผ่วค่ะเราเราไม่ทำช่วยกันสองคน
โอ้ยแล้วก่อนหมู่
เออ
สบายเลย
เธอเป็นผู้กลางเขาเป็นผู้ยกลัง
เฉิบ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 คนมาเดินลงรางอยู่พี่น้องเออสุดเนาแฮง
มื้อนี้มื้อนี้ของเปียเขาก็เป็นผู้ไปตากเรียบร้อยแล้วแบ่งหน้าที่กันเพราะมีเป็นผู้ทำสองคนช่วยกัน
มื้อนี้คันเต้นคันได้กินส้มกินเปรี้ยวก็อย่าว่ากันเด้อ
เอาสปีดกันคือสนิทไปแล้วคือสิ
สเปรย์ก็บ่อยู่ละตอนนี้ปื๊ดเมื่อวานแหมสุดอั่นหางปลาแหมเพลงพี่ท็อปแหมปั้นน้ำบอกจนว่าเนาะ ย่อยสดๆอยู่
มื้อนี้มันสิเปียกก็บ่หวานเด้อ
อีหลี เปียกคักอีหลีพี่น้องสุดเมื่อวานนี่ เต้นใส่ฝนคักๆเอ้ยนางเอกสาวส้มจี๊ด จี๊ดจ๊าดอยู่ผู้เดียว
แดนเซอร์บ่ปานใดเดะ
ตลกก็ยื้อเลยนะ
หมอลำพี้แหม หมอลำพี้เดะแนวมาคัก อั่น ขึ้นฉากสามนั่นแหม
แม่น
ฝนห่ำมากลางฉากแหม
โอ้ยแล่นลงก็บ่ทัน
แล้วบัดนี้ให้เด็กน้อยเก็บของให้บัดนี้ บอกว่ารถ อั่น ชุดเพชร เอาแยกใส่ถุงให้มาไว้รถบัสให้เด้อ
เออ
เอาไปยัดใส่ไว้ลังชุดแหม ลังชุดบ่ทันลงแหม
เหม็นบัดนี้
มันบ่เน่าอั่นส้มปลาติ
เทิงเพชร สุดเพชรนี่คือหนักเดะ
แม่น
พี่น้องเทิงเหม็นเทิงอับ
ป๊าดบักแรงแหม ฝนห่ำมาจนได้พากันแล่นเกือบบ่ทัน
แต่คนเรายังปลอดภัยดีนะคะเพราะว่าเก็บขนทันอยู่ <laughs> เราเก็บขนทันนะคะ อันนี้ ต้องตากหมวกนะคะว่าซั่น มัน กินอับค่ะ ตากค่ะพี่น้องออกมาตาก ไคแหน่มันมีแดดเนาะ คันบ่มีแดดนี่โอ๊ยคักอีหลีพี่น้องเอ้ย หว่างมื้อเช้านี่ครึ้มมานึกว่าฝนสิตก แดดก็บ่มี ไคแหน่ตกแลงมามีแดดพอให้ตากของตากชุดตากหยัง นี่นะคะบรรยากาศ ผู้ลางคนก็เฮ็ดหน้าที่เสร็จแล้วก็มานอนเอาแรงต่อ จักหน่อยก็ตื่นไปหาอาบน้ำแต่งตัวนะคะ โอ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง ตากผ้าตรงผ้าเต็นท์กัน ด้านหลังเวทีนะคะ เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถามว่าไปไสเบิด ยังบ่ทันได้มีไผมาเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เพิ่งมาถึง ส่วนมากก็จะเป็นทีมงานที่อยู่กับรถบัส นอนกับรถบัส มากับรถบัส แล้วก็พวกพี่คอนวอย ทีมฉาก ทีมไฟนะคะ แล้วก็ทีมกางตรงกางเต็นท์เรานะคะ ตรงนี้ อืม ผู้ผึ่งก็นอนอยู่ น้องแก้ม นอนอยู่ลงอยู่หรอก นี่บรรยากาศ ฟ้าวเร่งให้แล้ว กลับมาล็อกห้องคือเก่าค่ะ ฮ้อน พื้นนะคะ มื้อนี้คันตกมานี่เละ เละกว่าเก่า เละกว่าทุกมื้อบอกเลย เพราะว่ามันเป็น มันบ่แม่นปูนนะคะ มื้อนี้พื้นเป็น เป็นขี้ดินขี้ตมนะคะ หวังว่าวันนี้ไม่มีฝนนะคะ ขอให้ไม่มีฝน ขอให้ลมพัด พัดไปไกลๆ พัดไปทางอื่น สภาพพี่น้อง ตาเขานอนกัน
โอ้ย ลูกหมูสามโตว
ไหน ไหนลูกหมู ลูกหมูสามตัว
อันนี้ผู้พี โอ้ผู้พี
อันไหน
รองน้องสุดทอง
เธอเป็นอะไร เธอเป็นหมาป่าเหรอ
หน้าเหมือนหมาป่าอยู่
โอ้ หมาป่าด้วยดิ
แก
<laughs> นอนรีแลกซ์นะคะทุกคน โอ้ย อย่าว่าน้องๆเพิ่นเด้อ เพิ่นก็นอนรีแลกซ์ อาจจะมียกแข้งยกขาแน่ก็อย่าว่ากันนะคะ มันเป็นการรีแลกซ์ขานะคะ ไล่เลือด เต้นยืน ก็พากันแบบว่าใส่ส้นทรงส้นสูงนะคะ นี่บรรยากาศข้างล่าง คลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานำเด้อจ้าเด้อ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ นี่วันเก็บภาพบรรยากาศคลิปหนึ่งคลิปวันนี้นะคะ ไปละค่ะ